งทุนปัจจัยการผลิตพืช การเกษตร ที่ มีต้นทุนสูงก็จะทำให้ กำไรน้อย ถึงขั้นขาดทุนนะครับ ส่วนวิธีการ ต่างๆเราจะเริ่มกันตั้งแต่ต้นเลยนะครับ วิธีการ แช่เมล็ดแล้วก็ทำให้เมล็ดงอกเร็วนะครับ มีสารตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า RD2551 นะครับ ซึ่งจะช่วย เร่งหรือว่า ทำลายสารพักตัวของพืชนะครับ สารพักตัวของพืชหมายถึงความเหมาะสมนะครับ อย่างพืชเมืองหนาวก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับเพื่อให้เขาคุ้นชินกับ แหล่งกำเนิด สารพักตัวก็จะถูกทำลายเราก็เอามาเพาะ ส่วน เมล็ดพืชทั่วไปเมล็ดพืชผักหรือ พืชไร่ นาข้าวอะไรต่างๆหัวมันนะครับตระกูลหัวอะไรต่างๆ ก็สามารถแช่ได้ด้วยหลักการง่ายๆครับ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นผัก พืชผักผักชี เราสาธิตให้ท่านดูง่ายๆครับ เทลงไปเลยครับ นี่คือขั้นตอน โอเค แช่แล้วต้องเพาะนะ <laughs> อ้าววิธีการใส่ RD251 โดยคร่าวๆนะครับสารตัวนี้เป็นสารธรรมชาติ เร่ง นะครับ การ งอกของเมล็ดพืช นะครับเร่งรากครับเชิญครับใส่ลงไปเลยครับแช่ไว้นะครับ จะ3 ชั่วโมงหรือจะ1 คืนหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็แช่ไปอย่างนี้ได้ผลเลย เพราะว่าจะมีเชื้อราหรือโรคไวรัสอะไรต่างๆจะติดมากับเมล็ดพืชนะครับ อันนี้ก็ช่วยลด ได้นะครับ รู้สึกจะมีสีแดงๆก็คงจะเป็นสารเคลือบนะครับสารป้องกัน แมลงป้องกันเชื้อรานะครับเขาก็จะ ทำการ ดูดน้ำเข้าไปในเปลือกแล้วก็จะมีการ ดูดซึมเข้าไปใน embryo นะครับ ช่องว่างระหว่างเซลล์นะครับดูดเข้าไป เขาก็จะเริ่มกระตุ้น การพักตัวแล้วก็จะแตกรากออกมาอันนี้เขาเรียกว่าสาร เร่งการงอกนะครับส่วนวิธีการ เพาะ ทุเรียนนะครับ หลังจากที่เราเพาะเป็นต้น ทุเรียน พื้นเมืองนะครับแล้วก็มีการต่อยอด เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ สังเกตจะมี เชือกฟางนะครับ เราต้องกรีดออกนะครับ กรีดตรงๆให้เชือกฟางขาดนะครับกดเข้าไปใน บนเปลือกเลยครับ นะ เขาก็จะขาดใช่ไหมครับ เชิดดึงออกโอเคเขาจะไม่คลอดนะครับหลังจากนั้นแผลตรงนี้นะครับ RD2551 นะครับแต้ม อันนี้เขาเรียกว่าการ รักษานะครับ RD251 อีกแล้วนะครับรักษาแผลนะครับ